วันนี้เราก็จะมารีวิวตะเกียงตาสมอรุ่น เก้าห้าศูนย์ ตัวนี้ ห้าร้อย แรงนะครับผม แล้วก็มีระบบพ่นไฟด้วยมาเดี๋ยวแกะกล่องกันเลยว่ามีอะไรข้างในบ้าง อย่างแรกคู่มือเหมือนตัวรุ่น เก้าเก้าเก้า นะครับที่ให้คู่มือมาด้วย มีไส้ตะเกียงนี่เลย ของเขาเลยครับผมไส้ตะเกียงแถมมาให้หนึ่งชิ้น โอเคต่อไปนี่ครับผมที่ใส่แอลกอฮอล์เพราะเขามีระบบจุดแบบแอลกอฮอล์ให้มาด้วยนะครับผมกรวยกรอกน้ำมันนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้ายครับผมก็คือตัวตะเกียงนั่นเองมาเดี๋ยวเราขอเปิดกันหน่อย ยังมีอะไหล่ด้วย อ่าตะเกียงมาแล้วตัวตะเกียงตัวนี้เป็นรุ่น เก้าห้าศูนย์ อ่ามาดูกันก่อนว่าอะไหล่ที่เขาให้มามีอะไรบ้างตรงนี้จริงอะไหล่ที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างครบนะมีประแจมีสองเบอร์แล้วก็บิดหกเหลี่ยมด้วยนะครับผมมีอะไหล่ชุดนมหนูมาหนึ่งนะครับผมฝายางปิดตัววาล์วหนึ่งแล้วก็ตัวปรับแรงดันอีกหนึ่งไอตัวนมหนูเนี่ยเหมือนให้มาสองตัวนะครับผมส่วนตัวไอตัวฝาปิดของนมหนูเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวเนาะเขียนอยู่ตรงนี้เลยห้าร้อยแรง ไปถัดไปครับผมเดี๋ยวเราลองมาแกะดูว่าเป็นยังไงอ่ะมาดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองจุดให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตลองจุดเอาตัวของผมให้ดูแล้วกันนะครับผมมีตัวของผมอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวลองจุดให้ดู นะโอเคเป็นไงครับ
ตัวแบบเดียวกันใช่ไหม
ใช่จะเป็นตัวแบบเดียวกัน โอเควิ่งวังมากนะครับผมวิบวับมากแบบนี้ สวยงามตัวนี้วัสดุจะเป็นเหล็กนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมใช้ได้ทั้งน้ำมันแก๊สแล้วก็น้ำมันเบนซินขาวเลยนะแล้วก็ข้างล่างเดี๋ยวให้ดูทีละจุดก่อนข้างล่างจะมีตัวเปิดวาล์วนะครับผมด้านบนเนี่ยจะมีลูกศรชี้นะครับผมถ้าอยู่ด้านบนสุดเนี่ยแปลว่าปิดวาล์วปิดอยู่แล้วก็ถ้าเกิดหมุนลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ยแปลว่าวาล์วเปิดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ จะมีตัว เปิดพ่นไฟนะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวลองทำให้ดูว่าพ่นไฟแล้วเป็นยังไงอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวปั๊มนะครับผมก็จะมีตัวล็อกนะอย่างนี้แล้วก็ปั๊ม ลมเข้าได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ที่เติมน้ำมันนะครับผมมาพร้อมกับตัววาล์วแรงดันด้วยนะครับเอาไว้วัดได้นะครับผมก็ถ้าเกิดจะเปิดก็หมุนออกแบบนี้ นะครับมียางตรงนี้นะระวังนะครับผมมันชอบหลุดนะครับผมใช้เองเนี่ยหลุดประจำเลยนะครับแบบนี้นะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาครับแล้วก็มีวาล์วแรงดันตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างภายในเปิดให้ดูเลยหมุนตรงนี้ออก นะครับ เปิดฟึบนี่จะเจอกับตัวหัวกระเช้าสีอย่างสวยเลยครับโครเมียมจัดๆแล้วก็เจอท่อเจนหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นมหนูอยู่ตรงนี้ นะครับท่อเจนเจอฝักบัวข้างในนี่ฮะ แล้วก็ไปต่อครับผมจะเจอตัวรองครับเหมือนกับรุ่น เก้าเก้าเก้า เลยนะแล้วก็จะเจอกับโป๊ะที่บับเบิ้ลนะครับผม กันกระแทกมาอย่างดีเนาะแล้วก็จะมีตัวรองข้างล่างด้วยใช้งานต้องเอาออกนะโอเคไหม และเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาให้ดูกันนะครับผมว่า วิธีการจุดอะไรจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันผมจะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับผมในการจุดเนาะโอเคครับโอเคนะครับตัวนี้ก็คือตัวของผมเองนะฮะเดี๋ยวจะมาลองจุดให้ดูว่าจุดแบบพ่นไฟนะครับผมในรุ่นห้าร้อยแรงจะเป็นยังไงเนาะโอเคอย่างแรกเลยคือเราต้องถอดนี่ก่อนเมื่อกี้ผมถอดไปแล้วนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ผมแจ้งก่อนว่าผมก็ใช้มาอย่าง ประมาณสามเดือนได้แล้วจะพูดใช้มาอย่างยาวนานยังไม่นานไงประมาณ สามสี่ เดือนได้แล้วนะครับผมก็เห็นไหมมันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับแต่ฝักบัวยังใหม่อยู่เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาจุดกันเลยดีกว่าเนาะ อย่างแรกนะครับเราก็จะมีไส้ที่เขาแถมมาให้หนึ่งอันเนี่ย อันนี้เลยนะห้าร้อยแรงนี่จะเขียนตรงนี้เลยห้าร้อย ซี พี นะครับผมก็แกะออกมาได้เลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นของตรงรุ่นกับ แบรนด์ Dallar Thanawat เลยนะก็ตัว texture ของตัวเนี้ยครับมันจะเหมือนผ้าหน่อยเนาะแต่ว่ามันเป็นไส้นะครับผมวิธีการผูกนะครับผมก็เมื่อกี้มันเป็นแบนๆอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นแบนๆอย่างนี้เราดึงสองฝั่งให้มันกลางแบบนี้นะครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะมีฝั่งสีชมพูซึ่งเป็นฝั่งเชือกนะครับผมเราจะเอาฝั่งเชือกเนี่ยผูกกับฝักบัวนะครับโอ้ยโทษ เราจะฝั่งเชือกผูกผูกกับฝั่งฝักบัวนะครับผมฝักบัวเนี่ยจะมีตัวนูนอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็เราก็ผูกเลย โอเค นี่คือให้เห็นกันชัดเลยนะเอาของที่ใช้งานแล้วมา ให้ดูกันจริงๆเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยแทบจะจุดทุกวันเลยนะเอาจริงในตะเกียงตัวนี้จุดวนกับพวกตระกูลโคแมนเอา เนาะ โอเคผูกหนึ่ง นะครับ ผมผูกเงื่อนธรรมดานะไม่ได้มีสูตรเงื่อนสูตรอะไรเลยนะไม่ได้แบบว่าวนกับเชือกด้วยนะครับผม แล้วก็ผูกสองแค่นี้พอแล้วก็กรรไกรขอกรรไกรหน่อยนะครับแล้วก็เอากรรไกรเนี่ยตัด นะแบบนี้ตัดให้ สั้นๆหน่อยนะครับแต่อย่าสั้นเกิน แล้วจากนั้นเราก็เอาตัวตะเกียงเนี่ยนี่โป๊ะนะไม่ต้องเอาออกนะโป๊ะยังอยู่ในนี้อยู่นะครับ เราเอาตัวเอาตัวตะเกียงเนี่ย กับหัวเนี่ยมาใส่ด้วยกันนะครับโดยการที่ เอาตัวไส้นะครับผมให้มัน เข้าไปอยู่ในหลักวนตรงกลางนี้ นะครับอย่าให้มันติดนะ โอเคแล้วเราก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับผม ปึ๊บ ให้มันตรงร่องนะ ทั้งสองฝั่งเลยมันจะมีร่องของน็อตไอตัวหิ้วนะครับผมนะใส่ตรงนั้น โอเคตามนี้อย่าลืมนะครับจุดนมหนูจะต้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โอเคจากนั้นนะครับมันจะมีวิธีการจุดไฟเอาแบบเผาไส้แล้วกันเผาไส้เนี่ยจะมีด้วยกันสามแบบ อ่าคุณจะใช้แอลกอฮอล์เพื่อที่จะจุดหรือคุณจะใช้ตัว ตัวพ่นไฟนะครับในการจุดก็ได้ หรือจะใช้ไฟแช็กในการจี้จุดก็ได้ แต่ว่าผมจะชอบใช้ไฟแช็กในการจี้จุดมากกว่า เพราะว่าการใช้ไฟแช็กเนี่ยไฟมันจะไม่ค่อยแรงแล้วก็มันจะไม่ท่วม แล้วมันจะค่อยๆไหม้นะครับทำให้ตัว ไส้ของเราสวยนะครับผมแต่ก่อนจุดไฟขออนุญาตเติมน้ำมันก่อน วิธีการเติมน้ำมันก็หมุนตรง ที่มันเป็นเลขบาร์ออกนะครับผมมันเป็นจุดเติมน้ำมัน ตรงนี้โอเค แล้วเราก็มีน้ำมันนะครับ ตรงนี้เลยเปิดปากแล้วก็ เทเข้าไป คือถ้าเกิดน้ำมันไม่ถึงนะฮะตัวจุดพ่นไฟเนี่ยจะทำงานไม่ค่อยดีนะครับใช้คำนี้ดีกว่าจะทำงานไม่ค่อยดี เนาะเราก็เช็คดูว่าเอ้ยน้ำมันมันเต็มแล้วหรือยังแต่น่าจะ มีละครึ่งถังครึ่งถังเพื่อการเทส นะครับบิดให้แน่นตึงมือนะครับอย่าแน่นเกิน แล้วก็เดี๋ยวมาปั๊มมันก่อน ปั๊มก่อนไปครับแปดสิบรอบจัดไป อ๋อแล้วก็ใครที่กำลังปั๊มอยู่นะครับผมแล้วได้ยินเสียงฟี่ออกมานะครับผมอย่าลืมหมุนน็อตตัวนี้ให้แน่นๆก่อนนะครับผมถ้าไม่งั้นอ่ะลมมันจะไม่เก็บนะครับน็อตตัวนี้เป็นตัวปล่อยลมเนาะนะครับผมแล้วก็วิธี การปล่อยลมเนี่ยไม่ใช่แบบเฮ้ยมาหมุนบิดตัวข้อใหญ่ออกไม่ใช่นะครับอย่าทำนะให้หมินให้ให้ให้บิดตัว ข้อเล็กตัวนี้ออกนะครับผมมันจะมีตัวหมุนอยู่นะฮะ ไปปั๊มต่อเดี๋ยวขอปั๊มสัก หนึ่งจุดห้า บาร์แล้วกัน โอเคมาครับได้ หนึ่งจุดห้า บาร์แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาเผาไส้ตะเกียงกันนะครับผมก็มันจะมีจุด อันนี้นะที่จริงมันเป็นจุดเอาไว้ใส่แอลกอฮอล์นะแต่ว่าเป็นจุดที่รูใหญ่สุดที่ไฟแช็กจะเข้าไปได้นะครับผมไฟจากไฟแช็กเข้าไปได้เอ่อวิธีของผมก็คืออาจจะเอียงน้ำตัวน้ำมันหน่อยแล้วก็จุดนี้นะครับผมเป็นไฟแช็กหัวผู้แบบนี้นะแล้วก็จุด มันจะโดนเพียงแค่เปลวความร้อนนะอันนี้บอกไว้ก่อน ควันเริ่มมา เป็นไงควันเริ่มมา ควันแบบนี้ควันตัวนี้อย่าไปสูดดมนะครับ ควันตัวนี้อย่าไปสูดดมนะครับผม โอเค เราก็ยิงยิงไปเรื่อยครับโอเค แล้วทีนี้เราจะเห็นว่าไส้มันดำขึ้นนะโอเคไส้มันค่อยๆไล่ดำแล้วเราจะเห็นไส้มันดำขึ้นแบบนี้นะครับผมและเดี๋ยวมันจะขาวเองและไส้มันจะหด นะครับเพราะว่าเราพ่นไปเนี่ยไส้มันจะหดตัวนะครับและเดี๋ยวเราจะใช้แรงดันของตัวน้ำมันเนี่ยดันออกมาเพื่อให้มันเป็นทรง วิธีต่อไปนะครับผม เรารอก่อนให้มันจากดำๆเนี่ยให้มันหายเป็นสีขาวก่อนมันจะค่อยๆไล่เป็นสีขาวซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มไล่แล้วโอเคเริ่มเป็นสีขาวแล้วเห็นไหมเริ่มเป็นสีขาวจากนั้นเราจะจุดโดยวิธีการพ่นไฟดึงตรงนี้นะครับผมตรงนี้ลงมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาไฟแช็ก จุดเข้าไปตรงนี้นะครับผมจุดเข้าไปในโซนตรงนี้เลยนะเดี๋ยวลองทำให้ดู มันจะมีเสียง หน่อยนะครับผม แบบนี้ อ่า แบบนี้ ขอสักสิบวิ นะครับแล้วแต่สูตรแต่ของผมสิบวิโดยประมาณ จากนั้นเร่ง รันน้ำมัน แล้วก็ปิด นะครับได้แล้วตามนี้แต่แจ้งก่อนว่าตอนนี้ ไฟเนี่ยมันยัง เหมือนท่อเจนไม่ดียังมีเปลวไฟนิดหน่อยรอรอไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ตัวตะเกียงของน้าก็เป็นการเสร็จ นะครับผมลอง หรี่เร่งหรี่ เร่งนะครับเป็นแบบนี้โอเค จากนั้นยังไม่เสร็จขั้นตอนเราปิดนี่ก่อนนี่ตัวนี้ นะครับปิดลงมาฟืบเอาให้มันตรงร่องนะ และหมุนซ้ายขวาน็อตซ้ายขวาเห็นไหม นะครับผมอันนี้ ผมถักพาราคอตเนาะ ก็เฟี้ยวๆดีกันร้อนนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ให้แฉ่งมาด้วยเราใส่แฉ่งได้อ่ะลองใส่แฉ่งดู นะครับ เป็นแบบนี้นะครับอันอันนี้เหมือนหัวผมวางไว้เฉยนะ ไม่ได้หมุนน็อตใส่นะครับผมก็นี่คือเร่งสุดของห้าร้อยแรงอันนี้คือเบา นะครับ เบาสุด เร่ง นะครับผมโอเคนี้ตะเกียง ก็สามารถจุดติดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอ่ะ ถอดแฉ่งออกก่อน ฟึบ ดูกัน ว่าวิธีการจะดับเนี่ยเราจะดับกันนะเปิดเปิดไปแล้วเอ้ยรู้สึกว่าอยากดับแล้วนะครับผมเข้านอนเข้าเต็นท์ละ วิธีแรกนะครับผม
โอเคครับผมพอดีไมค์มันมีปัญหานะครับเดี๋ยวอาจจะมาอธิบายวิธีการปิดให้ฟังนะครับผมอย่างแรกเลยคือเราจะต้องปิดวาล์วตัวเร่งหรี่นะครับผมให้เบาที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยลมตรงวาล์วนะครับผมออกให้หมดนะครับผมตรงนี้จะใช้เวลาระยะหนึ่งก่อนนะครับผมไม่ต้องไปกลัวนะครับมันจะมีเสียง ลมออกนะครับทิ้งไว้ระยะหนึ่งครับผมมันก็จะ ค่อยๆเบาเองนะครับผม แล้วก็สังเกตได้เลยว่าตอนที่ เบาเนี่ยเราเปิดเร่งเนี่ยมันก็จะมีเปลวไฟยังมีอยู่นะครับผม รอจนให้ลมออกหมดนะครับเปลวไฟจะดับทันที นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลองเร่งแล้วแล้วมันยังไม่ติดแล้วเนี่ยก็คือเป็นการปิดอันเสร็จสิ้นครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีรีวิวเรื่อยๆเลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ